นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงภาพรวมการเลือกสวระดับประเทศ ประเด็นแรกคือคนดังหลายคนตกรอบ หนึ่งในนั้นคือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคะมีการคาดการณ์กันถึงขั้นว่าคุณสมชายคนนี้แหละเป็นตัวเต็งจะได้รับตำแหน่งประธานวุฒิสภา แต่สุดท้ายผลออกมาอ้าวชวดเก้าอี้สว นายกรัฐมนตรีบอกไม่ขอก้าวก่ายฝ่ายนิติบัญญัติ และหากในอนาคตฝ่ายนิติบัญญัติมีข้อสงสัยข้อกังวลหรือข้อซักถาม ตนก็ยินดีที่จะตอบ ไม่ว่าใครจะได้รับเลือกเป็นสวก็ตาม ส่วนประเด็นที่มีการมองกันว่ากลุ่มบ้านใหญ่ของแต่ละจังหวัดหลายคนได้รับเลือกเป็นสวนั้น นายกรัฐมนตรีก็ย้ำตนเองอยู่ฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ หากใครได้รับเลือกมาแล้ว ผ่านการตรวจสอบมาแล้วก็ต้องทำหน้าที่ต่อไป ในอนาคตหากเกิดการร้องเรียน หรือทำให้กระบวนการการได้มาซึ่งสวล่าช้า ก็ขอให้เป็นไปตามกลไกของการตรวจสอบ นักข่าวถามอีกนะคะ นายกรัฐมนตรีมองว่าจะได้สวตามกรอบเวลาคือ 2 กรกฎาคมนี้เสด็จน้ำเรียบร้อยตามไทม์ไลน์หรือไม่ นายกรัฐมนตรีบอกไม่ทราบขั้นตอนตรงนี้ แต่เชื่อว่าระบบทั้งหมดถูกคิดมาดีแล้วค่ะ
การร้องเรียนอย่างนี้จะทำให้มีความล่าช้า
ร้องเรียนเรื่องอะไรครับเรื่องสวใช่ไหมครับผมว่าตรงนี้การร้องเรียนก็เป็นไปตามกลไกของการตรวจสอบและต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้รับเลือกหรือว่าที่สำรองหรือว่าที่ตกรอบไป ไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบ process ตรงนี้นะครับแต่ว่า ก็ผมเชื่อว่าระบบทั้งหลายนี่ก็ถูก คิดมาดีแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของที่ให้ความเป็นธรรมทุกๆฝ่าย